เพราะคุณ ทำให้ชีวิตของผมกลับมาโกลว์สดใสอีกครั้ง
ไม่ใช่เพราะฉัน แต่ที่คุณโกลว์ใสได้ขนาดนี้เพราะว่า ใหม่ Olay Super Serum ด้วยไนอาซินาไมด์และวิตามินซี ซึมซาบล้ำลึกถึง สิบ ชั้นผิว ชาร์จการบำรุงผิว ให้โกลว์ใสเรียบเนียนจากภายในสู่ภายนอก
อ้าว นี่ไม่ใช่หนังรักเหรอ
ไม่ใช่จ้ะ หนังโฆษณา เฮ้ยเดี๋ยว เขามีทั้งสามสูตรนะ วิตามินซี ซิก้า และไฮยาลูโรนิกกู้ผิวได้ทุกแบบเลย
ดีเลย เดี๋ยวไปแบ่งให้เพื่อนซอมบี้ใช้
Olay Super Serum
ผิวโกลว์ใสเหมือนได้รีบอร์น